สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เฮงนะคะ มาจากบริษัท Asahi Intecc Thailand ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเบียร์ศักดิ์ชัยผลิรัตน์ครับ
ค่ะ วันนี้เราได้มาร่วมงานกับทาง Japan Job Fair นะคะ เป็นปีที่ 2 ที่เราได้มาสรรหาบุคลากรกันที่นี่นะคะ
ครับในส่วนของบริษัท Asahi Intec Thailand นะครับเราเป็นส่วนของบริษัทที่อยู่ในเครือของบริษัท Asahi Intec นะครับซึ่งเราผลิตเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์มายาวนานถึง 47 ปีนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนะครับบริษัท Asahi Intec Thailand เนี่ยเป็นฐานการทำ production ที่ใหญ่ที่สุดในส่วนของ Asahi Intec นะครับแล้วก็เราได้มีผลิตเครื่องมือแพทย์หลาย ๆ ตัวด้วยกันนะครับเช่น guide wire นะครับซึ่งเป็นตัวที่ผลิตส่งขายไปทั่วโลกนะครับผม2ก็คือตัว catheter นะครับแล้วก็บอลลูนนะครับนอกจากนั้นแล้วเรายังทำในส่วนของ OEM นะครับเพื่อส่งขายให้กับลูกค้าติดแบรนด์นะครับแล้วก็ในส่วนผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่เครื่องมือแพทย์เช่นผลิตภัณฑ์ device นะครับเป็น stainless steel wire rope นะครับมีขนาดเล็กกว่า 2 มิลลิเมตรนะครับผมเข้าไปสู่อุตสาหกรรมต่างๆเช่นนะครับรองเท้าสกีนะครับหรือว่าเป็นสแกนเนอร์นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ตัว automotive เช่นกันนะครับทั้งหมดเหล่านี้เราได้ ISO มากมายนะครับเช่น ISO 13485 เครื่องมือแพทย์นะครับผม ENSO 13485 นะครับ ISO 9001 นะครับและ ISO 14001 นะครับผมตอกย้ำว่าเรามีคุณภาพการผลิตเราดีแน่นอนครับผม
ค่ะเราก็ทราบเรื่องการผลิตกับทางคุณเบียร์แล้ว ตอนนี้น้องๆคงอยากทราบว่าบริษัทเราตอนนี้เรารับอะไรบ้างนะคะ เรารับ engineer ทุกสาขา เรารับ engineer ทุกสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหการไฟฟ้า เครื่องกล วัสดุเคมีนะคะ ถ้าน้องๆสนใจก็ขอเชิญนะคะ ค่ะ ดังนั้นถ้าอยากจะถามว่าเอ๊ะทำไมถึงน้องๆต้องมาสมัครงานที่นี่ อะไรเป็นสิ่งดึงดูดใจให้ทุกคนมาสมัครงานที่นี่ ก็คงหนีไม่พ้นความมั่นคงในชีวิต รายได้ดีนะคะ ที่นี่เราเน้นการทำงานเป็นทีม มีทัศนคติที่ชัดเจน
ครับกล่าวถึงผมนะครับปกติแล้วผมก็ทำงานที่นี่มาประมาณ13 ปีนะครับก็เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของบริษัทอาซีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมาก็คือมีการก่อตั้งในส่วนของหน่วยงาน R&D นะครับเรามีวิศวกรที่ค่อนข้างเก่งเข้ามาจากหลากหลายสาขานะครับเพื่อจะสร้างสรรค์ตัวเทคโนโลยีและอินโนเวชันให้กับโรงงานนะครับดังนั้นพนักงานคนไหนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างศักยภาพของตัวเองมาพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์เครื่องแพทย์ที่มีประโยชน์และมีคุณภาพนะครับขอเชิญมาทางนี้เชิญมากับ Asahi Intec ของเราได้เลยนะครับผมในส่วนของพนักงานเหล่านี้นะครับถ้าเกิดเราเข้ามาแล้วอยากโชว์ศักยภาพนะครับเราก็มีเวทีที่จะให้พวกท่านได้โชว์ศักยภาพอย่างเช่นการ present เทคนิคนะครับก็จะมีการ present ปีละ2ครั้งมีการเลือกพนักงานคนที่ ได้รับคัดเลือกนะครับไปประเทศญี่ปุ่นนะครับมีการสัมมนานะครับฉะนั้นจึงเป็นเวทีที่ค่อนข้างดีสำหรับคนที่ต้องการความท้าทายในส่วนนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับบริษัท Asahi Intecc ไม่ใช่แค่ผลิตเครื่องมือแพทย์แล้วก็จัดจำหน่ายเพียงเท่านั้นนะครับเรามีการพัฒนาเครื่องมือแพทย์ให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับแล้วก็ประสานความสัมพันธ์นะครับในหลายๆหน่วยงานเพื่อให้คุณภาพดีขึ้นมานะครับผมดังสโลแกนที่เราว่าไว้ก็คือ Your Dream Woven Together
ขอบคุณค่ะ